ตัวที่ผมมักอะ
ตัวตัวไหนตัวไหนตัวไหน
นี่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 
เอา ก็ มันหลายตัวด้วยนั่น
นี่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 ตัวนี้ตัวนะครับ
โอ้เอาสามตัวเลยแล้ววะ
อืม
เอา
ตัวนี้ไหมครับหลวงตาตัวน้อยบ่มัก
บ่มักตัวน้อย
บ่มักตัวน้อย ตัวนี้เนี่ยโลด
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชม ทางช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับคลิปนี้ มาตาม อาจารย์วัดโพอีกเหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วนะครับ ห้าอรหันต์ เข้าอีกแล้วครับทั้งตัววิ่งทั้งจับคู่นะครับตัววิ่งก็ สองก็เข้าแปดก็เข้านะครับถ้าถ้าอะไรบ้างดีๆแล้วก็ หกก็เข้านะครับหกก็เข้า ตัววิ่งเข้าสามตัวเลยครับแต่ว่าจับคู่นี่ เข้าสองแปดนะครับเข้าสองแปดวันนี้เราก็มาตามเหมือนเดิมนะครับอาจารย์วัดโพนะครับมื้อนี้มาอาจารย์อยู่พอดีนะครับนี่เอกลักษณ์นะครับท่านที่ยังไม่ทันได้รับเคยรับชมคลิปนะครับ เจอคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับดูให้ดีนะครับเพราะว่าตัวเลขของอาจารย์บ่ได้หลายตัวเนาะอาจารย์บ่ได้จับให้หลายตัวแต่งวดที่แล้วแอดมินจับเพิ่มให้นะครับเนาะเข้าตัวที่จับเพิ่มก็คือสองแปดอ่ะงวดนี้จะได้ตัวไหนอย่างไรเดี๋ยว เข้าไปหาพระอาจารย์กันเลยอาจารย์อยู่พอดีเนาะอ่ะครับไปกันเลย กราบนมัสการครับพระอาจารย์
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้ะ
อ่ะลมเย็นดีอยู่นี่อยู่หม่องเก่าหม่องมื้อนั้นละ มื้อนั้นมากับ ทีมงานเนาะหลายช่องเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์พุ่น มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาแอดมินมาตามผู้เดียว ก็บ่เป็นหยังครับอ่าเพิ่นก็อาจจะเอาคลิปไปลงอยู่คือกันอ่ะ มาผู้เดียวก็เอาผู้เดียว อ่าเดี๋ยว มาฮอดอาจารย์ก็เฮ็ดให้เลยล่ะ <laughs> เราบ่ได้ บ่ได้ถามอีหยังมากมายดอกเอากระดาษเอาสีให้เราก็เขียนให้มับๆโลดละพี่น้องอ่าอาจารย์บ่ได้ เรื่องมากอีหยังเนาะมาก็เขียนให้เลยนะครับสำหรับตัวเลข แนวทางงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งสถิติเก่าล้อเนาะช่วงที่อาจารย์ กำลังเขียนให้ใหม่อยู่นะครับวันที่หนึ่งกันยายนนี่จะได้ตัวใดยังไงอาจารย์จะแยกบนรางมาให้ทุกงวดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง สถิติเก่านะครับนี่ครับสถิติเก่าเนาะ อ่ะชัดปะเนาะพี่น้องเดี๋ยวปรับกล้องไว้ก่อน อ่า อืมเอา นี่สถิติเก่า เห็นบ่พี่น้องสถิติเก่า โอ้ตั้งยากได้กล้อง เนาะ หมุนหนีจากกระดาษเขาโอ้ อ้าวพี่น้องเบิ่งเอานี่สถิติเก่าเนาะ อาจารย์จับให้นั่น หกสองสาม แล้วก็ห้าหกห้าแปด ส่วนแอดมินจับเพิ่มนะครับจับในหาตัววงกลมนะครับแต่มีหกมีสองมีสามมีห้ามีแปดนะครับ ได้แค่นั้นเนาะ โอ้ทีมงานมาพอดี <laughs> แสดงว่าแสดงว่าเพิ่น เพิ่นไปหาแอดมินอยู่บ้าน พอดีแอดมินสิไปซื้อของตลาดก็เลยออกมาก่อนเพิ่นเนาะอ่ะอ้ายของพองมาแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอาจารย์เขียนให้แล้วเนาะ อ่ะ อืม ถึงนาน อ่ะนี่สถิติเก่านะครับ ถ้าแม่นวิ่งนี่โอ้อาจารย์
ประการก็
เข้าวัตถุโตเลยนี่ ทั้งหกทั้งสองทั้งแปด หกสองแปดนี่เข้าสู่โตเลยเดี๋ยว นี่สถิติเก่าอ้าวอาจารย์เฮ็ดแล้วยังเนาะนี่ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวยังอาจารย์
นั่นแหละ
เขียนเบอร์โทรให้เพิ่นอีกนะ ไปอัน เดี๋ยวอันเพิ่นสิว่า เพิ่นสิว่าไม่เห็นคลิปเก่าไม่ได้ดูเบอร์โทรสิว่าหาอยากโทรหาอาจารย์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ จับให้เด้อ อาจารย์จับให้ซ้ำนั่นบ่ครับ
ตอนนี้ละ
เอ้าเที่ยวนี้ เที่ยวนี้มีเลขสี่ตัวพี่น้อง ไม่ใช่ห้าตัวแล้ว เที่ยวนี้มีสี่ตัวนะครับ พุ่น เที่ยวนี้มีสี่ตัวแสดงว่าเที่ยวนี้ ถ้าจับคู่แล้วนี่บ่หลายหางพี่น้องบ่หลายหางเดี๋ยวถ้าอาจารย์จับบ่ครบ เอสจะจับเพิ่มให้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อบาด อาจารย์แล้วยังครับ
แล้วแล้ว
ครบแล้วเนาะครับเนาะนี่เอาเบอร์โทรอาจารย์เขียนให้เรียบร้อย อ่าผู้ใด
ตามสูตร
ผู้ใดอยากโทรมาก็
ตามสูตรไปตาม
ฮะผู้ใด
ไปตามสูตร
ผู้ใดอ่าก็ตามสูตรแล้วครับ เขาบ่เขาเขาว่ากันอ่าแต่ว่างวดบ่หันตัววิ่งเข้าสามตัวเลย เอองวดบ่หันนี่นี่นี่สถิติเก่านี่
เรื่องไหนถือว่ามันกันน่ะ
นี่สถิติเขา
ใส่สถิติเก่าอ่ะ
นี่ละ
ห้าตัวอรหันต์นี่นะ
เออ
นี่ใส่
หกก็เข้าสองก็เข้าแปดก็เข้าตัววิ่งน่ะ
โอ้ตัววิ่งเนี่ย
บาดนี้จับคู่ให้นี่เห็นบ่นี่
นี่บ่
สองแปดเต็มเต็มนั่น
นี่สองแปดเนี่ย
แมนอ่ะเดี๋ยว
อวัดโพบ่
เดี๋ยวให้พี่น้อง
อวัดโพงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะ
ให้ ให้ไอ้ายพองคุยกับกันอาจารย์ทางนั้นก่อนไอ้ายพองหัวตะมาเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง
นี่อันนี้ นี่นะครับนี่ โอ้วัดโพเข้าตัวนี้
ตัวเลขทางนี้ก่อนอ่ะเฮามาเบิ่งตัวเลขทางนี้
งวดประหันเข้าสองแปดเนาะอาจารย์
อันนี้ อันนี้งวดวันที่
สองแปดเลขวิ่งบนล่างหกกับห้างวดที่ผ่านมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกล้อง เฮ็ดยากแท้เนาะ
สอง หกสองสามห้าแปดนี่งวดที่ผ่านมาเด้อทุกคน
เอาบาดนี้ เอานี่ครับพี่น้อง
ผ่านมางวดนี้
ตัวเลขนะครับตัวเลข งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะ
อาจารย์จับให้บนหนึ่งแปดเก้านะครับตัวเดียว
มาสยายอยู่นี่ก็สาธยายอยู่
ส่วนล่าง หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสี่ ตัววิ่งหนึ่งกับแปด ข้างล่างนั่นเบอร์โทรอาจารย์เด้อผู้ใดอยากโทรมากับตัวเดี๋ยว
เนี่ยพอ
แอดมินจะขออนุญาตจับตัวที่อาจารย์บ่ทันได้จับให้เนาะเพราะว่าอาจารย์ บ่ได้จับให้เบิดอาจารย์จับให้แค่นี้เดี๋ยวจะจับในวงกลมนี่แหละเที่ยวนี้มีเลขสี่ตัวอ่ะเดี๋ยวไปจับกันแป๊บหนึ่งนะครับ
จะจับผู้ใด เอ๊ะ จับผู้ใดจับทั้งไหนหลวงตา
เอามาเบิ่งบ่ได้เอาเอา
งวดนี้มักตัวใดงวดนี้
เอาบาดเนี่ยเอา
นี่ตัวมักตัวชอบนะบ่นี่
เอาพี่น้อง
ใส่
อันสีแดงๆนี่แอดมินจับเพิ่มเด้อเนี่ย มันบ่ได้หลายตัวเด้ล่ะถ้ารวมกันอีหลีแล้ว
เพิ่นว่าโอ้ยเต็มหน้ากระดาษพยายเด้อเพราะว่า
โอ้ย เต็มอยู่แต่ว่ามัน
ฮะ
ถ้าพี่น้องจับเอาเองก็ได้สี่ตัวนั่น
เพิ่นว่าก็เต็มหน้ากระดาษพยายเถียมันน่ะ
มีหนึ่งมีแปดมีเก้า มีหนึ่งมีแปดมีเก้ามีสี่เท่านั้นตัว จับเอาเองก็ได้พี่น้อง
เห็นพี่น้องเพิ่นไปจับเอาในนี่รถนี่
แม่นจับเอาในวงกลมรถ
เลขห้าตัวนี่ ในวงกลมนี่ เลขวิ่งเราให้หนึ่งกับแปด
มันบ่มันบ่แม่นหาตัวดิเลขสี่ตัวเพราะว่าหนึ่งมันซ้ำกัน
แล้ว เลข เลขสี่ตัว ครับ
ก็นับเป็นตัวเดียว
แต่ว่า
นะ
หลวงตาเราจับให้
ล้ม
สามตัวนี่ หนึ่งแปดเก้าแค่นั้นเนาะ
แม่น เอาพี่น้อง
ล่างนี่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสี่
แม่น
อันนี้อันแดงๆนี่คือแอดมินจับเองเด้อ
แอดมินจับให้ในวงกลมมันละบ่ได้เอาตัวอื่นมาใส่ดอก
ครับ นี่ ตัวที่ผมมักเลย
เตี้ยตัวใดตัวใดตัวใด
นี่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 
เอา มันหลายตัวเด้อนั่น
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่
แปดเก้า
แปดเก้านี่แหละแอน
เตี้ย ออกแท้บ่
ออกแค่วันที่หนึ่งกันยานี่
เตี้ย
บ่มีเหลือบ่มีข้าง
บ่มีเหลือออกแท้แท้
แปดเก้านี่ละแค่ไหนก็ออก นอกหลวงตา
ให้
เออแน่นอน
ให้
ครับ
ให้ให้อาจารย์เน้นให้จักตัวเนี่ยครับมีบ่ เน้นเน้นมีบ่
เนียนๆนะครับ
เน้นเน้น
เนียนๆเนี่ยตัวเดียวแล้วครับหลวงตา
วงกลมสีแดงๆเลยเอา
บ่วงบ่วงกลมแล้วหลวงตา
โอ้โห
เอาตัวเดียวแล้วครับตัวมันเกิ่งงี้เลยเขียนตัวเดียวงี้ๆนี่
เอาเขียนใหญ่ๆในนี่ เรามักตัวกันเบิดบ่
ตัวเดียว
เอา
ขอตัวเดียว
เอาตัวเดียว
ครับขอตัวเดียว
ตัวใหญ่ๆเน้นๆ
ขอตัวเดียวได้หลวงตา
เนี่ยสามตัวรถหนึ่งแปดเก้าละ
เอาตัวเดียวนะครับ
โอ้เอาสามตัวเลยแล้วว่ะ
อืม
เอา
ตัวใหญ่ไหมครับหลวงตาตัวน้อยบ่มัก
บ่มักตัวน้อย
บ่มักตัวน้อย ตัวใหญ่ๆโลด
คือ เลขแปดคือเป็นปริศนาเนาะ <laughs> คือเลขหกแต่บัดเนี่ย
ตัวใหญ่ๆตัวเดียวแล้วแม่
แต่ว่ามันใหญ่เลยเลย
ฮะ
เนี่ยมามันใหญ่แล้วแล้วว่ะ
ใหญ่แล้วตีซ้ำเนี่ยโอ้ยใหญ่แล้วเราว่าหนึ่งแปดเก้าเรามัก
สามตัวเลย
สามตัว
สามตัวเลย
สองตัวเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวสามตัวนี่
สองตัว
อันสองตัวนี่
สองตัวกับแปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้าจดเขียนไว้เนี่ยอาจารย์
โอ้ เอา
อันจับไว้ให้ผมเนี่ย
เอาเอาที่จับไว้ให้เอาเขียนเขียน
เออ นี่ผมที่เขียนเดี๋ยวนี้ตัว
เราบอกแปดเก้าเนาะ
เออแมน ต้องเสียไหมครับมันคอยสี
เออน่ะ
นี่
โอ้ยบาท <laughs> ล้นจอ
นี่ ในเอานี่นะ
มันล้น มันล้นจอ เอาเอานี่มาเทียบไปให้เบิ่งน้ำแน่นี่เทียบนี่ไปให้เบิ่งน้ำแน่
นี่ครับนี่ นี่ละตัวมันสิออกอะตัวเดียวนี่ละนี่
อ่า เอาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะว่าถ่ายเป็นไหมครึ่งกึ่งกลางกลางถือว่าอีกเนาะ
เอาละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
นอนหลวงตา
ตัวเน้นๆแปดเก้านะครับกับหนึ่งเก้าแปดนะครับ อ่ะ
เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ
ก็ เลขวิ่งนี่บ่เคยผ่านจักงวดหรอกครับงวด งวดที่ผ่านมาเนาะเข้า เข้าสามตัวก็ว่าได้เนาะเพราะว่าแปดก็เข้าสองก็เข้า
สัญจรออกที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็ มีหกอีกตัวหนึ่งนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับจับตามองนะครับงวดนี้ตัวเลขหน่อยครับเป็นที่น่าสนใจนะครับ
ข้างบนตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
ตัวเลขหน่อยเพราะว่า
แปดเก้า
ในในวง
บ้าน
วงกลมห้าตัวนะพี่น้อง
สำหรับ
อ่าบางบางงวดก็จะมีเลขห้าตัวครบเลย แต่งวดนี้ก็ห้าตัวครบคือเก่าแต่ว่าเลขหนึ่งมันซ้ำกันนะครับก็เลย
ตัวหางเดียวเม็ดเดียว
นับตัวเลขอีหลีแล้ว มีตัวเลขอยู่แค่สี่ตัวนะครับ เอาในสี่ตัวนั่นพี่น้องจับเอาเองก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าจับไปจังใดก็ลองพี่น้องจับใส่เบิ้งนะครับ
กลาง
อ่าสองตัวสามตัวก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องจังใดก็ดีนะครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอ่าไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ